ปูดองยายเกี้ยงเข้ามาเลยค่ะ กุ้งดองตัวละ7 บาทจ้า ดูไข่ดิ ไข่จุกมาก
Good morning นะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเช้ามากตื่นมาแล้วนะ เป็นเวลา 7 โมงกว่านะคะ ซึ่งวันนี้เรามีภารกิจยาวมากก็คือเราจะมีไปเรียนขับรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอหนูรี่ตอนเย็นนะ เพราะว่าแอมอะอยากกินปูดองทุกคน แต่ว่าปูดองเป็นร้านยายเกี้ยงนะคะ ซึ่งหนูรี่อะเคยไปถ่ายเมื่อนานมากแล้วนะ แล้วก็ร้านเนี้ยเขาจะมีทั้งกุ้งดอง ปูดองอะไรต่างๆนานานะคะ แต่ว่าปกติกิจวัตรประจำวันอย่างแรกที่ทำนะก็คือตอบ message หาทุกคนนะคะ แล้วก็ message หาแฟนก่อนนะคะ Yeah, good morning. น่ารักไหม
Yes. Where are you going?
<laughs> I
Where are you driving to today? Who are we going?
gonna go shower, wash my hair, and gonna get ready go to school. A bit lazy, but no choice.
Are your classmates nice to you?
อะไร <laughs> อะไรนะ Say bye bye to camera ก่อน เร็ว
Okay, see you.
See ya. ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังไลฟ์นะคะในเพจ Amy Kitiya นะคะ ซึ่งไลฟ์แต่งหน้านะคะ ซึ่งทุกคนน่ารักมาก ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากดูนะคะ แต่งหน้าช่วงเช้าหรือว่าแบบแต่งหน้าในไลฟ์ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ ในเพจ Amy Kitiya เลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยเราทำแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือแต่งหน้าอย่างเดียว ซึ่งวันเนี้ยเราทำ challenge ก็คือแต่งหน้าภายใน 10 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งหน้าภายใน 10 นาทีเนี่ย finish look มันจะออกมาประมาณไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวขอแต่งหน้าต่อแป๊บนะจ๊ะทุกคนค่ะไปแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งลุคนี้เนี่ยเราได้แต่งไปในไลฟ์นะคะ ใช้เวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้น เป็นลุคที่แต่งได้จริงนะคะแล้วก็เป๊ะด้วย ถ้าเกิดใครนะคะ อยากไปดูว่าแต่งง่ายแค่ไหนไปดูได้ในไลฟ์เลยนะคะ ซึ่งหน้าเนี่ยเป๊ะแล้วนะคะ ผมก็ต้องเป๊ะด้วย แอมทำลอนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นลอนเบาๆ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าสาวๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาผมเหมือนแอมนะ ไม่ว่าจะเป็นโดนความร้อนนะคะ หรือว่าทำสีผมบ่อยอะไรต่างๆนานา แนะนำเลยนะคะว่าให้ใช้นี่เลยจ้า นี่โดฟนั่นเองซึ่งแอมเป็นสาวกโดฟเลยนะเพราะว่าเราใช้นะคะทั้งสูตรชมพูสูตรฟ้าแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเขาจะเป็นสูตรนะคะที่เขาปรับโฉมใหม่ให้ดู Luxury ดูสวยดูแพงมากขึ้นเขาจะเป็นสูตร Intense Repair นะคะซึ่งเป็นสูตรที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีความพิเศษเขาจะมีนะคะเป็นเทคโนโลยี Smart Target เป็นเทคโนโลยีนะคะที่ช่วยซ่อมแซมผมได้อย่างตรงจุดอย่างแอมอย่างเงี้ยปลายผมใช่ไหมคะแอมจะโดนความร้อนเยอะแล้วก็จะทำสีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเสียแอมก็จะใช้นะคะเป็นแชมพูไปก่อนแล้วก็ต่อด้วยครีมนวดนะคะคือจะบอกว่าดีมากทุกคนใช้แล้วเนี่ยผมนุ่มสลวยนะคะผมอิ่มน้ำนะแล้วก็ไม่พันกันด้วยที่สำคัญที่ชอบมากๆเลยก็คือกลิ่นเขาเนี่ยหอมติดทนนานตลอดวันนะคะแล้วก็ทำให้ผมเราเนี่ยลื่นสลวยได้จริงๆจะบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่ชอบทำผมนะคะไม่ว่าจะเป็นผมลอนโดนความร้อนนะคะหรือว่าทำสีผมและผมเสียเนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าให้ไปลองน้องโดฟสูตรนี้เลยนะเพราะว่านอกจากกลิ่นที่เขาหอมคลาสสิกหอมละมุนแบบผู้ดีแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาเขียนมาเลยนะคะว่าแก้ปัญหานะคะแล้วก็บำรุงผมได้อย่างล้ำลึกภายในทันทีนะคะซึ่งตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะแล้วก็โดฟเนี่ยเขาจะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะถ้าเกิดใครที่ใช้โดฟเหมือนแอมก็สามารถคอมเมนต์มาเมาส์มอยกันได้โอเคทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรานะคะจะไปโรงเรียนสอนขับรถกันเลยจ้าไปเจอกันเลยไปนี่พักกลางวันแล้วนะคะครูพามากินข้าว <laughs> กินข้าวก่อนนะ
A few moments later.
ว่างั้นนี้เราไปเรียนขับรถมาเสร็จนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะ6 โมงแล้ว
จะ6 โมงแล้วนะคะตลาดเปิดพอดีเลย
ตลาดเปิดพอดีซึ่งตอนนี้เปิดพอดี
ตอน <laughs> พอดีเลย
ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะ
ตลาดนัดสายใต้ใหม่แต่ตลาดนัดสายใต้เซ็นเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ซึ่งดิฉันโดนหนูหรี่หลอกลวงมา
ว่า
ก็คือฉันคิดว่ามันประมาณสัก10 โลมั้งโอ้โหปาไป20
<laughs>
กว่าคุณผู้ชม
เอาก็ถ้ารถไม่ติดก็40 นาทีแต่ว่ารถมันติดไง
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลย
กิน
มานั่งรถเล่น
แล้วก็กินกินและกินของกินเยอะมากแต่เธอต้องแบบหายบ่นฉันเชื่อของกินเยอะมากกดตังก่อนเพราะว่าต้องเตรียมความพร้อม
จริงเหรอ อ่ะโอเคกดตังค์ ไปไหนขอดูรหัส ATM หน่อยดิ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเธออันนี้มันเหมาะกับเธอมากเลยเนี่ย
สีเหลืองอีกแล้ว
เป็ดน้อยอ่ะ
<laughs> จะเป็นสร้อย
เอาอันนี้น่าจะเหมาะกับเธอไหม
อุ้ย ฉันไม่ได้เสพ
ฉันไม่ได้เสพเลยนะ
ฉันขายอย่างเดียวเราเล่น
โอ้แรง
เราเล่นเราเล่น
เดี๋ยวจะตัดนะอันนี้จะตัดออก
ใช่ฉันขายปูดองอย่างเดียวฉันไม่ได้เสพ
อากาศตัดออกอากาศคือจะบอกว่าทุกคนแอมไม่เคยมาเดินที่นี่เลยสายใต้ใหม่ใครที่อยู่แถวนี้นะแล้วมีร้านไหนเด็ด
อืม เออ
เม้นมาหน่อยเพราะว่าหนูหลี่เนี่ยเขาจะเป็นสายกิน
มันมีร้านเด็ดอยู่ก็คือ
เหรอ
ปูดองยายทะเลดองยายเกี้ยงร้านนี้คือเด็ดที่สุด
ก็นี่แหละมาเพราะร้านนี้เพราะว่าหนูหลี่บอกว่ามันอร่อยมากแล้วหนูหลี่เคยมาถ่ายแล้วคือหนูหลี่แบบถูกใช่ป่ะร้านเนี้ย
เออ อืม ใช่แล้วก็มีถูกด้วยแล้วก็มีผัดไทยที่อร่อยมากแล้วก็มีมะม่วงเบาร้อยมาค่ะตามมา
มะม่วงเบาอ่ะไปค่ะคุณผู้ชม
อยู่แถวแรกเลย
มาชิมเลย
หืม
ฟรีได้
อร่อยอ่ะ
เดิมน้ำจิ้มเด็ดกว่าเดิม
อร่อยหวานหวานเปรี้ยว
เฮ้ยปกตินี่แบบแทบไม่ค่อยได้กินของดองแต่นี่อันนี้อร่อยอ่ะ ยังไม่ทันจะไปไหนปูดองอะไรก็ยังไม่ได้กินเจ้าอีกแล้ว
ซีเรียสไก่ย่าง
ในมืออ่ะได้กินหมดหรือยัง
ในมือคือลาบปลาหมึก
พอกันเลยมาด้วยกันทั้งคู่ก็คือแตกทั้งคู่โอเคทุกคนเรานะคะมาถึงแล้ว
ใช่
ร้านปูดองกุ้งดองนะคะไปเดินมาเลยดีกว่าจ้ะ อย่างแรกเลยเราต้องไปเอาบัตรคิวก่อนปะใช่ไหม
ใช่
บ้าไปแล้วไข่ปลาริวกิวตักละ50เอาจริงๆว่ายังไม่เคยกินไข่ปลาริวกิวเธอเคยกินยัง
เคยกินแล้ว
จริงเหรออร่อยไหม
เป็นเมนูใหม่ของนางเลย
อร่อยไหม
ได้ต้องลองดูแล้วแต่คนชอบ
จริงเหรอ แล้วเนี่ยเขาเขียนว่ากั้งตัวละ15 บาท แล้วกุ้งนะคะ7 บาทแล้วก็มันมีกุ้งซีอิ๊วกับกุ้งน้ำปลาก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่เนี่ยตัวละ7 บาทเนี่ยคุณภาพเขาจะปังหรือเปล่าทุกคนก็คือเราอะมาแป๊บเดียวตอนนี้ก็คือแถวยาวแล้วนะ
ใช่
งงมากเอาจริงว่าร้านเนี่ยเพิ่งจัดเสร็จเมื่อกี้นี้เลยนะ
ใช่ใช่เมื่อกี้เรามาแว็บหนึ่งแล้วยังจัดไม่เสร็จเราก็เดินไปเที่ยวก่อน
ใช่ แต่คือตอนนี้กลิ่นแบบหอมมากอะนี่อันนี้นะคะจะเป็นหัวกุ้งนะจ๊ะ
มีหัวกุ้งดอง
ใครหิวยกมือขึ้นนะจ๊ะแล้วก็จะมีนะคะเป็นไข่ปลาริวกิวนะจ๊ะอันนี้เนี่ยจะมาในลักษณะแบบนี้เลยซึ่งเดี๋ยวเราจะสั่งมาทุกอย่างเลยนะโอ้คอนโดปูจุกๆนะจ๊ะโอ้โหทุกคน
ไปดูกุ้ง
แค่เห็นแล้วก็หิวแล้วอะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
ดูไข่ดิดูไข่ดิ
กุ้งฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่าว่าเขาจะปังแค่ไหนนะจ๊ะ กินอันนี้เสร็จแล้วคืนนี้เราจะยังไงคืนนี้เราจะได้นอนไหมน้ำจิ้มก็คือสีแซ่บมากแม่ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นน้ำจิ้มแบบสูตรปลาร้านะ
ปังปุริเย่
แค่เห็นพริกก็จี๊ดถึงใจแล้วนะจ๊ะโอ้โหแม่เอ้ยจุกๆไปเลยจ้าถ้าเกิดกินที่ร้านก็คือเขาจัดเป็นจานๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วหลังจากนี้เขาบอกว่าเดือนหน้าเนาะจะมีแบบนั่งกินได้แบบเต็มที่แล้ว
จริงเหรอ
เป็นโต๊ะเออ
เป็นนั่งทานเต็มรูปแบบเลย
เออ
ใครหิวบวกหนึ่งมาแต่ตอนเนี้ย
เออ ฉันหิว
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมหิวหรือเปล่าแต่ฉันน่ะหิวค่ะ มาเดี๋ยวเรามานั่งรอก่อนนะคะ ปูดองกุ้งดองนะคะ มาเป็นถาดจัดหนักมากแม่นะคะ พร้อมกับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บๆนะคะ แล้วก็ไข่ปลาริวกิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกั้งนะคะ
กลาง
แล้วก็กุ้งจุกมากแม่ ปูที่นี่เขาใส่งาด้วยนะทุกคน
เห็นไหมล่ะ
แอมจะขอจิ้มนะกับน้ำจิ้มปลาร้าจ้ะโอ้โห
อ่ะลงไปเลย
น้ำจิ้มปลาร้าแม่เอ้ย หืม หืม
ฉันกลับมาลองด้วยน้ำจิ้มปลาร้าเขายังเหมือนเดิมไหม
เออ หืม นัวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะลองน้ำจิ้มธรรมดาบ้างนะ
ซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แต่สีก็คือแซ่บมาก เป็นน้ำจิ้มแบบตำนะทุกคน
ใช่ อืม
คือจะบอกว่าถ้ามีไม้ติดคือจะได้ยินเสียงแบบ กรอบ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 เลยอ่ะ
ซีฟู้ดจะเปรี้ยวกว่า
คือจะบอกว่าน้ำจิ้มอ่ะปลาร้านัวมาก ตัวฉันอะเวลาฉันไปกินที่ไหนฉันก็ชอบผสม
ผสม
ทางน้ำจิ้มซุกี้อะไรอย่างงี้ฉันก็ผสมตลอด
หมูกระทะฉันเห็นเธอผสมตลอดเลย
ตลอด
ไป
นี่ผสมแล้วจ้าแม่ โอ้โห แม่เอ๋ยว่างันนี้มาพร้อมกันดีกว่าเรา
เปรี้ยว อืม อร่อย
อร่อยว่ะ
แล้วราคาถูกด้วย
คือดองอ่ะ ไม่ได้เค็มเกิน
อืม
ยังมีความแบบนัวๆ มาค่ะ
หวานละมุนลิ้น
ดีมากแม่
หวานละมุนลิ้นน้ำลายฉูดเลยทุกคน น้ำจิ้มเขาลีไง
ใช่
เธอผสมแล้วโอเคเลยไหม
ดีมากเธอต้องลองชิมน้ำจิ้มฉัน สุดปัง
นี่คือ สูตร Amy Kitiya นะคะใครอยากได้ก็คือผสมกัน
โอ้ my god ปูไข่ดองน่ากินมากไข่จุก
ไข่ดอง อืม
ๆ ดูคลิปกินกันตอนกี่โมงอย่าลืมเมนมาจ้า
อ่า
เมนมาด้วยอยากรู้ มา
อืม วันนี้จะมีความเค็มกว่าหน่อย คราวนี้ต้องกินกับข้าว ข้าวเปล่าพูดแต่เนื้อปูคือแน่นแล้วก็ไข่คือหวานมากไข่คือมัน
ไข่มันมาก ปูดองยายเกี้ยงเข้ามาเลยค่ะ กุ้งดองตัวละ7 บาทจ้า
เออ
แม่ค้าต้องให้ค่าคอมแล้วนะ
เออค่าคอมพิวเตอร์นะเพราะว่าอยาก
ค่าคอมมิชชั
อ๋อคอม่มิชชั่น
นแหม ไม่ได้นะ
นึกว่า ฉันนึกว่าเธอจะซื้อคอมใหม่
เฮ้ย
ถูก
ปูดองถูกนะ ตัวละ160 บาท ปกติถ้าเกิดว่าตัวเล็กอย่างนี้ใช่ป่ะที่อื่นอ่ะขั้นต่ำจะประมาณ350
อืม
แล้วก็ถ้าตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะ550แล้วก็ 750 แต่ที่เนี้ยถูกนะ
อืม อืม
แล้วดูไข่ดิ
ใช่
ไข่จุกมาก
อืม ไข่มันมันมากเลยอ่ะ
ปูเนื้อปิ้นอ่ะ
อืม ร้อย
เราสองคนเนี่ยกินเหมือนแบบไม่ได้กินข้าวมาเลยทั้งวันเนาะ
อืมนี่ก็
งง
ฉันก็เพิ่งไปถ่ายร้านส้มตำมา อ๋อ
ดูไข่สิคะคุณ
ร้อย ลูกค้าประจำมาบ่อยเยอะ
กินกั้งหน่อยไหมคะ
ได้
โอ้โห
เนื้อนิ่มละมุนจิลลี่
นี่ยังรู้สึกว่า
เจเล่ไลฟ์
กุ้งเขาอะปังกว่าปะ
ใช่
เนาะ
ที่มากินเนี่ยชอบกุ้งมากๆกุ้งกับปูอ่ะคือต้องมาก็ต้องสั่ง
นี่เคยกินกั้งที่ อีกร้านหนึ่งจำชื่อร้านไม่ได้ละเขาจะมีความแบบเด้งๆกว่านี้หน่อย
เออเออ เออใช่
นี่ชอบกินกั้งเด้งๆแต่ว่าร้านเนี้ยกุ้งแบบโคตรปัง อันนี้กุ้งน้ำปลานะคะ แม่เอ๋ยมา
หลักๆเลยกุ้งกับปูอ่ะต้องสั่งมาร้านเนี้ย
ทุกคน ฉันชอบเกาหลี
ใช่เหมือนฉันเลย
ฉันชอบเกาหลีหมายถึงกุ้งปูเกาหลีนะคะ
เออ
ไม่ใช่ผู้ชายเกาหลีนะคะ
เหมือนฉันเลยฉันจะให้แบบเกาหลีอะยืนหนึ่งที่สุดเลยในร้านอ่ะ
แสดงว่ายายเกี้ยงต้องไปเกาหลีบ่อย
ใช่ อาจจะมีแฟนเป็นหนุ่มเกาหลี
เออใครจะไปรู้เด้ออันนี้คือไข่ปลาริวกิวดองนะคะ
อ่า ดอง เออ
โอ้
กรุบกรุบ
ใครที่ไม่เคยเห็นไข่ปลาริวกิวดอง
ก็ได้เห็นแล้ววันนี้คล้ายๆอะไรเอ่ย
พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย
คล้ายๆไข่มุกชานมไข่มุกที่เป็น
อ่ะ
หนึบๆไหม
เออว่ะ แปลกดีว่ะอันนี้มันให้ feel เหมือนอะไรปะ เคยกินไข่แมงดาปะ
เคยกินเป็นไข่แมงดาที่ใหญ่กว่าแล้วก็ให้เยอะได้เนื้อแน่นๆมันๆน่ะ
เออ จริง อร่อยมาก
เป็นร้านที่อยู่ในตลาดแต่
เออ
คุณภาพคือแบบดีนะคุณภาพคือราคาแพงขึ้นมาเลยอ่ะ ใช่แล้วก็ราคาคือแบบซื้อได้หาซื้อได้ตามตลาดอืม
ไม่แพง โห ก็คือถ้าเรามาช้ากว่านี้อีกนิดเดียวก็คือคนแบบ
ใช่
เต็มร้านทุกคนคือจริงๆอ่ะชอบอีกร้านนึงคือร้านเจดาปูดอง
เออร้านนั้นก็ดี
ร้านนั้น ร้านนั้นจะมีความคล้ายๆกับร้านนี้นะคล้ายๆกันที่เนี่ยอาหารขายเขาเยอะมากเลยนะทุกคนมีร้านแบบเล็กๆแบบเรียงกันนะเยอะมากใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเบื่ออยู่บ้านแล้วอยู่แถวเนี้ย
ใช่
มาเดินเล่นที่นี่เพราะของกินเขาเยอะจริงๆแล้วก็ถูกด้วย ฉันจะบอกว่าวันนี้ออกจากบ้านทำนู่นทำนี่ แต่ผมฉันนะเธอ ลอนสวย
เออว่า
ตั้งแต่เช้า
เออว่าใช้อะไรอ่ะ
วันนี้ใช้นี่จากโดฟนะคะรุ่นนี้อย่าลืมทุกคน
เออ
จะบอกว่ามันดีมากเอาจริงว่าปกติอะสระไว้ 2-3 วันอะ
อืม
หนังหัวยังไม่มันเลยเธอ
จริงเหรอเออจริงว่ะจริงจริง
ก็ปลายผมอะคือไม่แห้ง
แล้วเธอดูผมฉันสิ
เด
มันแล้วเนี่ย
ี๋ยวฉันซื้อให้เธอใช้ต้องใช้
ถึงว่าล่ะ
ต้องใช้ทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดนะเพราะมันดีมากซื้อแล้วส่งไปบ้านให้เธอ
อ๋อ ไม่เดี๋ยวฉันไปซื้อเองเลยซื้อได้ที่ไหนบ้างเดี๋ยวฉันไปซื้อเองเลย
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ
โลตัสบิ๊กซีนี่มีครบเนาะ
มีหมดทุกที่
เออ อืม
จะบอกว่าปังมากเป็นวันยาวๆวันหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณหนูหรี่ด้วยที่พาเรามากินร้านอร่อยๆนะคะแล้วก็
อืม เออ เออ
อย่าลืมถ้าเกิดว่าใครชอบดูคลิปกินนะก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะที่ช่อง
หนูรีค่ะ
รีรีนูรีรีนูรีรีนูรีไม่ใช่
อืม ไม่ใช่กาลี
<laughs> เดี๋ยวเรานะคะขอตัวกินนะคะแล้วก็อีกสักแป๊บเดี๋ยวเราน่าจะไปเดินวนแล้วก็หาอะไรกินเพิ่มนะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูคลิปแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืม
กินต่อ เออ กดไลค์
คลิกไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอ อ บ๊ายบา ย อ่ะอามารีอามารีอามารีมารีไฟเบอร์
เอามา เอามา